สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ROV โอ้ย สมองไปหมดแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง mote28 นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Free Fire นะฮะ กระสายแจกไม่แบกนะจ๊ะ EP ที่ 5 แล้วนะฮะ มาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้ที่ 1 หรือไม่นะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะฮะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ ทักมาได้นะฮะ <coughs> มา โอ้ย ข้าว่าคง ไม่ตายหรอกนะ เฮ้ย ยังกระตุกอยู่แฮะ เราว่าเราปรับ ดีแล้วนะ โอเค เน็ตก็สักที เอ๊ะ ไม่กระตุกวะ เป็นไรเนี่ย คอมพิวเตอร์เป็นไรเนี่ย เมื่อวันก่อนไม่เห็นกระตุกอย่างนี้เลย อุตส่าห์ได้ทรงผมอย่างแนว เฮ้ย มากระตุกอะไรตอนนี้เนี่ย โห แม่งดูมันเอาเปรียบให้เราลงข้างล่าง มันอยู่ข้างบน อย่างนี้จะไปยิงใครได้ กระตุกชิบหาย ดูมันมาเก็บของไม่ให้เราเก็บเลยโอ้ยเพื่อนเลวเอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ผมไหมกระโดดเข้าแล้วทำไมออกมาคืน อย่างน้อยค่าหนึ่งแหละครับ อ่าฮะค่าได้2นี่ขนาดกระตุกนะเนี่ยไม่อยากจะโม้ เฮ้ยทำไมมันแหลกแปลกๆแฮะ เป็นเพราะอะไรวะเนี่ย ขอกระสุนหน่อยเพื่อน ไม่มีสักเม็ด สวยละ ทรงผมโคตรเท่อะตัวผมอะ โอ้โหแหลกมาก ท่านผู้ชมผมขอโทษจริงๆครับคือแหลกมากจริงครับ แหลกเกิน ดูเพื่อนทิ้งหมดเลย เพื่อนใจร้าย ขอบคุณครับที่เอากระสุนมาให้ ยิงใคร ผมเก็บไปแล้วเพื่อน2ตัว 3แล้วดิ โหนี่ถ้าไม่แหลกนะ ยังโหดอะบอกได้คำเดียว ยังโหด <laughs> ไม่เพื่อนโดนยิง เรียบร้อย เพื่อนเก็บไปละ จิตใจทำด้วยอะไรไม่เหลือกระสุนให้กูสักเม็ดเลย โอ้กระตุกเกิน คอมเป็นไรเนี่ย อินเทอร์เน็ตก็วิ่งตั้ง50กว่าเมก อะไรเนี่ยเข้าเล่น RV ครั้งเดียวแม่งแปลเลย เมื่อวานก่อนยัง stream ดีๆอยู่เลย ไม่ได้ไม่ได้ละ เดี๋ยวจบรอบนี้ขอหยุดการเล่นสักครู่นะครับท่านผู้ชม ยิงอะไรกันวะ เข้าหัวสิครับ เฮ้ย กูกระตุกมึงเห็นใจกูด้วยสัตว์นี่ อุ๊ย ขอโทษพูดคำหยาบ เดิมเผลอตัวอีกอะ นี่ รู้สึกว่าตอนนี้จะ top form แล้ว คอมกากาไงไม่รู้ เพื่อนใส่แล้ว เพื่อนใส่แล้ว แหลกจัง เพื่อนช่วยด้วย Help me please help me please help me please
ล้าง เค I help you.
Thank you so much.
มอไซค์ด้วยอุ้ยไอ้วอ
อยู่ไหนเนี่ย
เราคุณเลย
ระวัง red zone ระวัง red zone เหลือตัวเดียวอยู่ในบ้าน
เนี่ย
เจอพี่หอมแล้ว
นี่
คุณเนี่ย
โอ้ยต้นกล้า
ตามเลยทุกคนนี่เราเก็บหัวกะโหลกเลย นี่หัวกะโหลกอยู่ตรงนี้ หัวกะโหลกดิ
อ๋อพี่ด้วย
มันก็หมุนตัวเลย
รู้แล้วรอก่อน
น่ะเก็บ
ใช่
กระสุนนะอุ้ยกอซ่า เขาขอกอซ่า เอ้าอย่าเอาเก็บปืนอะไรไป มันก็อยากเอาอ่ะ
ไปเดี๋ยวเอา
กะโหลก
ไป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 
มาเร็วมาเร็วตามมาเร็ว Follow me, follow me, please follow me, follow me.
โอเคเสร็จแล้ว
แล้วเก็บผมด้วยผมก็
เอ้ยแหลกแหลกแหลกคอมแหลก
เอาก็หัก เล่นเครื่องหนู กับก้า
หัวมันก็เจอระดับ
อะไรนะ
ที่เราแสงอ่ะมันคือ airdrop
เคย airdrop เหรอ
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยอยากเล่น
เด็กน้อยเด็กน้อยเบรก
วงมาแล้วเด้อไปกันเร็ว
มาแล้ว
เฮ้ย
เร็ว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 ตามมาเร็ว Please please come come please please come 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 quick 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 please come on come on please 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 please
ตายแน่ งั้นไม่อยู่ด้วยแล้วพี่อยู่กับพี่
นกก้าก็ตาย เอือ
พี่จะอยู่
Please.
ครับแอะ
ตาย
เอ้า ไปว่างอ่ะ
มาแม่หอม วันนี้
เรียบร้อย yeah very good very nice yeah so good come on baby เซฟก่อน เอาไปทำหน้าปก <laughs> Very nice very nice yeah so good โอ้แหลกมากเลย คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ขอจบไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ